ขอยิงยุงของแต่งแดงหน่อยครับ combo ลูน่ามาโลโมโคลอล่าได้เลยนี่ลูน่ามาโลโมโคลอล่าครบเลยนะ <laughs> จัดให้นะครับวันนี้ทางบ้านขอมาอยากจะดูยิงยุงของแต่งแดงนะต้องบอกว่าเป็นปืนที่ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ไม่น่าจะใช่ผมคนเดียวหรอกน่าจะอีกหลายๆคนก็ไม่ได้จับเหมือนกันนะ นี่เรามาดูที่คะแนนอันดับเทพศาสตรานะครับ คือเจ้าปืนนี้นะครับคนเล่นน้อยจริงเพราะดูจากคะแนนอันดับจะเห็นว่าที่1เนี่ยมีแต้มอยู่แค่ 23,000 เองนะคือน้อยจริงนะครับถ้าเทียบกับอันดับที่1เนี่ยก็น่าจะเป็น ฟาร์มาส 78,000 เลยนะโอ้โหคนละโลกเลยนะครับต่างกันหลายเท่าตัวเลยถ้าคะแนนที่สูสีกับฟาร์มาสเนี่ยก็จะเป็น AK นะครับเนี่ยสองปืนนี้จะเป็น 70,000 ส่วนปืนอื่นๆเนี่ยก็จะแบบค่อยๆน้อยตามลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยถึงขนาดยิงยุงนะยิงยุงนี่คือแบบว่าโอ้โหมันไม่มีคนเล่นจริงอ่ะเนี่ยนะครับที่1 20,000 คือดูจากตัวเลขนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าความนิยมเนี่ยอยู่ประมาณไหน อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอมาไป test ให้ดูนะครับผมจะไปกับ skin เวล7ละกันตัวนี้ก็บวกลั่น2 damage 1และมี ability พิเศษที่ถ้าศัตรูเลือดเหลือน้อยกว่าเราเนี่ยเราจะยิงแรงขึ้นอีก1หน่วยด้วยนะครับ แม่ต้องเรียกว่าเป็นการกลับมาเล่นในรอบกี่เดือนครับเนี่ยยิงยุง เดี๋ยวไปชมกันว่าวันนี้จับมาใส่ของแต่งแดงเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนใช้ดีขึ้นหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ สำหรับที่มาของชื่อปืนยิงยุงเนี่ยก็เป็นเพราะเมื่อก่อนตอนที่มันมาแรกๆอ่ะผมใช้ยิงคนไม่ค่อยตายนะครับก็เลยเรียกมันว่ายิงยุงแต่ว่าพอเวลามันผ่านมาหลายปีเนี่ยมันก็มีการปรับปรุงมีการปรับมาหลายรอบนะครับก็ทำให้ปัจจุบันเนี้ยมันก็ยิงคนตายนะแต่ว่าปืนอื่นนะยิงคนตายไวกว่า แล้วเราจะเล่นทำไมล่ะเนี่ย นะครับก็ดูจากอันดับคะแนนก็อย่างที่เห็นนั่นแหละคนมันเล่นน้อยจริงๆ เอ้ยนี่ ถึงคนจะเล่นน้อยแต่เราก็เล่นนะลงมาเจอเลยนะครับ AN94 ชื่อของข้าฉายายิงยุง ปัจจุบันนี้ใครใช้เป็นปืนเมนไหมเมนหลักแบบว่าถ้าเกิดถือปืนอื่นอยู่แล้วเจอยิงยุงโยนปืนอื่นทิ้งเลยหยิบยิงยุงมาเล่นอย่างเดียวมีไหมขอเสียงหน่อยใครเล่นยิงยุงอยู่กดไลค์หน่อย กดไลค์รายงานตัวให้โลกรู้เลยนะใครเล่นก็มาทางนี้ส่วนผมจะไปทางนู้น มาตีบวกกันดีกว่าวันนี้เนื่องจากว่าปืนเราเนี่ยมันก็ยังคงก่ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ค้อนจิ๋วเนี่ยเป็นตัวที่อัปเกรดของแต่งให้ปืนนี้มันยิงดีขึ้นนะ หวดไปเลย400 ก็เหมือนกับทุกๆปืนนะครับพอใช้ค้อนจิ๋วแล้วเราจะได้ของแต่งเพิ่มขึ้น4ช่องนี่มันก็จะมีจุกทองจับทองแม็กทองพานท้ายแดงเพิ่มลั่นนะครับและ scope ไม่มีต้องซื้อเอาเองนะอยากเล่น scope 4ใช่ไหมต้องไปที่ตู้ใจอะไร นี่นะครับให้ดูกันแบบชัดๆสำหรับหน้าตาของปืนยิงยุงที่เราเองก็ไม่ได้จับกันมาหลายเดือนนะปืนที่เท่ขนาดนี้มันเป็นของคุณนะ นี่เดี๋ยวผมลองยิง test ให้ดูนะครับสำหรับ combo ที่ทางบ้านขอมา เฮ้ย นิ่งขนาดนี้เลยเหรอ เอากดค้างได้เลยนี่ ใช่หรอยิงยุงเดี๋ยวนี้นิ่งขนาดนี้แล้วเหรอครับเอ้ยเพิ่งรู้เราแค่ใส่ล้อล่ามาเป้าไม่ดีดเลยเอ้ยอย่างนี้ก็สวยดิน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนจากยิงยุงเป็นยิงแมลง ยิงคนเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่าจะยิงคนได้จริงหรือเปล่า ออกล่าเลยไปแจ็คกี้ออกเดินทาง
ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยเอาเมืองนี้มีคน พี่มาไงอะ ผมกำลังจะไปแต่พี่กำลังจะมา ไหนลองหน่อย เจาะเลยเจาะเลยนี่ดูความนิ่งดูความนิ่ง เอาเฮ้ย โดดหนีซะงั้น แล้วโผล่มาอย่างนี้เรียบร้อยดิ เม็ดละ40ไอ้ใช้ได้ ไอ้ ใครเนี่ย สวนหนอมาดี อ๋อ ยังอุตส่าห์คานเข้าต้นไม้ สเต็ปนายมันช่างเหลือรับประทาน ซื้อก่อน เฮ้ย เสียงใคร
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แกเป็นใคร ไปไหนล่ะ กลับมาก่อน อุ้ย โอ้โหหนีกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้นายเองก็กลัวยิงยุงเหมือนกันสินะ ไม่ได้มีแค่ยิงยุงอย่างเดียวมีโทก้อนด้วย เอา แจ็คกี้โดนซะแล้ว เขาโดดลงมาเหรอ เล่นจูกับเราอ่ะหัวลั่นไป เฮ้ย มีเรียกกำลังเสริมด้วยแล้วลงซะตรงที่ด้วยนะ เจ๊ บัตรฟ้าใบหนึ่ง เพื่อนเขามาซ้อน หาเหลี่ยมก่อน ยิงยุงผมว่ามันต้องรักษาระยะไกลๆนะปืนมันนิ่งจริงกดยิงค้างสุดยอด นี่ไงเน้นๆ <laughs> แกเป็นวิญญาณกะโหลกซะ คนนี้ใช่ไหมที่มาเกิดใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย อุ้ย ระวังแจ็คกี้ อุ้ย เออ เอาดิ ดูด้วย ดูด้วย นี่ใคร นี่ใคร นี่แจ็คกี้ตัวตึงอบต.เฮ้ย ใครเปิดวาร์ป ใครเปิดวาร์ปทะลุมิติ อย่าเพิ่งดึงดิ เอาแจ็คกี้ แจ็คกี้โดนวาร์ปหรอ น่าจะใช่ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก งงหมดแล้วเนี่ย ไปหนึ่ง ดักหลอยตรงนี้แหละ ตามมาดิ ไม่เลิกใช่ ไม่เลิกใช่เปล่า เสียงมา เลือดไม่มี ถอยก่อน <laughs> มารัวเกิน ทีละคนก็ไม่ได้ อุ้ยแล้วเหรียญไม่พอ โธ่ อดชุบแน่เลยเรา เหรียญมี300ไม่พออ่ะเจ๊ วิ่งดีรออะไร อยู่ทำไมอ่ะ เลือดก็ไม่มี ตังก็ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว ยังยิงอีกเหรอ ไปแล้วครับ ไปตายเอาข้างหน้า <laughs> อยู่ทำไมล่ะ พวกจะเอาตายเลย3คนไล่กวดใหญ่ แป๊บหนึ่งนะ ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวไปบวกใหม่ ขอฟื้นเลือดแป๊บ ต้องหาเหรียญก่อน ชุบแจ็คกี้ แถวนี้น่าจะมีนะเหรียญอะไม่น่ามีคนหรอกใช่ไหม หอดูดาว คนอื่นเขาน่าจะเข้าวงหมดแล้วแหละ มีเรานี่วันนี้เล่นแช่วงเลย ขอเหรียญหน่อย200เฮ้ยนี่ เจอแล้ว มา มีโอกาสแล้ว ขอใช้โอกาสหน่อยเจ๊ บัตรทองใบหนึ่งครับ แจ็คกี้เกิดไหนเนี่ย โอ้โห เกิดนู่น ริมขอบนู่น เราต้องรีบไป ตามไปสมทบด่วน พี่มีเครื่องดีดไอ้น้อง รอแป๊บหนึ่งมาละครับ ในเกมนี่ดีดได้นะ ลองนึกภาพชีวิตจริง ถ้าเกิดมีเครื่องดีดแบบเนี้ย แล้วเราใช้อ่ะ มันน่าจะดีดหายไปเลยนะ ไม่น่าจะได้ยืนเล่น airboard เฮ้ย แกเป็นใคร มาอยู่ขอบวงเหมือนกัน ตัวดักปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ไอ้นี่มันแก๊งดักขอบวง อุ้ยแล้วโมตโม ผมว่าต้องไปแล้ว อยู่นานบานปลายแน่ๆ วงบีบขนาดนี้ ยิ่งบีบยิ่งพันเลือดไม่ค่อยจะขึ้น วิ่งได้รออะไรเอ๋ เก็บเหรียญด้วย เผื่อชุบอีกรอบ เฮ้ยสวย แจ็คกี้ถอยรถใหม่เว้ย สวยสวยไปด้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 วย ไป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  นี่ดูด้วยดูด้วยรถแรงรถซื้อแกงไม่แรงได้ไงเหยียบมิดไม้ไปเลยนี่โอ้โหอย่างแรงกดในตัดด้วยไฟออกท่อ T20มาแล้วครับปลอดโปร่งไหมแถวนี้โอ้โหตึมตึมเลยตึมเลยเลี้ยวเลย <laughs> เลี้ยวเลยเยอะเกิน ในตัดในตัดนี่ ไฟออกท่อแต่ล้อไม่ค่อยไป เมื่อกี้ข้างหน้าแก๊งหนึ่ง เฮ้ยแล้วใครแว้นรถมีคนขับรถมีคนขับรถเปลี่ยนเป็นลัมโบก่อนไปแล้วครับจังหวะนี้ขอญาตหนีฮะ ขับลงเนินด้วยนี่ รถแดงฮะไม่แรงได้ไงเข้าหมู่บ้านก่อนเราเล่นแถวนี้ดีไหมตรงนี้น่าจะดีนะเพราะว่าข้างนอกอ่ะมันเป็นเนินถ้าเกิดเล่นตรงนี้เราก็ได้ยึดบ้านหรือจะเอาหลังนี้ดีถ้าหลังนี้ก็ได้นะดักขอบวงอุ้ยนู่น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 ใน map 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 เพียบขอโชว์ยิงยุงงามๆหน่อยนะวันนี้ทางบ้านขอมาของแต่งแดง ขอพี่โชว์หน่อยน้องไปก่อนเลยหนึ่ง คือถ้าไกลๆอย่ายิงได้อยู่นะ เฮ้ยในบังเกอร์2คน ตีหนึ่งตีหนึ่งทิศนั้นเฝ้าไว้ก่อนเดี๋ยวมาแน่ ขอเบิกกระสุนแป๊บ เตรียมระดมยิงเลยเดี๋ยวจัดให้ รอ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 นู่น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  ปูแล้วปูทางแล้วไปหนึ่ง จอดีรออะไร ไปสองอ้าว โอ้จังหวะแบบนี้หมดดงเฉย เมื่อกี้ยิงไกลเบาจัดเลยนะครับขอสโลว์อีกทีนึงระดมยิงไปตั้งเยอะเข้าเม็ดละ10กว่าเองอะ เนี่ยมันเป็นปัญหาของปืนยิงยุงนะครับยิงไกลมากๆไม่ค่อยไหวยิงได้ใกล้กลาง
และทำลายเลย
ซื้อแมลงก่อน ช่วงเลทนี่ขาดไม่ได้เลยเอาไว้หาคนจริงๆปืนนี้ผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าไกลๆเนี่ยเบามากเขาน่าจะปรับให้มันเป็นกลอตแบบระยะกลางไปเลยอะ เฮ้ย แม่ต่างคนต่างปล่อยมันแรง
領域展
เอ้าเฮ้ย แล้วมาเปิดวาร์ปแบบนี้ เอาใช่ไหมเรา ติดหัวไปดิ ลาก่อยดิ เนี่ยถ้าระยะกลางแรงอยู่ เฮ้ย จอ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  จอเลยจอเลยจอเลยหลังไอ้วอ แอบอยู่ตรงถังขยะ ดีนะมีตู้เย็นเบิกกระสุนได้เรื่อยๆยิงแล้วเปลืองลูกเหมือนกันนะ ยิงยุงเพราะมันยิงยุงยังไงล่ะ มันยิงคนไม่ค่อยตาย เนี่ยไกลๆเลิกคุยเลยนะครับ10 20ยิงชาตินี้แต่ตายชาติไหนไม่รู้ เน้นตอดนะฮะไม่เน้นแตก ไอตัวเมื่อกี้อยู่แถวนี้ปะ อ๋อนี่ ยังอยู่ที่เดิมเลยนี่หว่า ไม่ไปไหน <laughs> อยู่ยาว ไม่ออกด้วย แปะหัวนะ เอาหัวแปะนะ วงบีบด้วยโดนแน่ไอ้ชาย ออกมามอบเหอะ เอ๊มีปล่อยโฮมเมอร์สวน สวนหนอสวนหนอเดี๋ยวรอก่อนเขายื้อเขาไม่เข้า เฮ้ยหรือว่าเขาจะเข้าทิศนู้นเป็นไปได้เพราะถ้ามาทิศนี้น่าจะโดนยิงอยู่ อ้อมดักดีรออะไร เอ้า
Killing spree.
เอ้า อะไรอ่ะ หมดตี้ซะงั้น <laughs> เอ้าแจ็คกี้โอ้กำลังแอคเลย เจอข้างบนเปิด สวยแล้ว แล้วเราดันเข้าที่หลังโอ้โห เฮ้ย กี่คนน่ะเฮ้ย ไหวเป้าไหวเป้าไหวเป้าดัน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 แจ็คกี้ เอ้ยโอ้โหแล้ววาร์ปต่อหน้า โอ้เรียบร้อยแจ็คกี้ สวยแล้วไปหนึ่งก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ <laughs> ขอสโลอีกทีนึงเมื่อกี้โดนอะไร เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวขึ้นสมอง2เม็ดไม่ได้ยิงเพราะตายตั้งแต่เม็ดแรก โอเคตามนี้ครับสำหรับยิงยุงของแต่งแดงตามคำขอนะฮะแม่หลังจากได้ลองแต่งลองเล่นดูแล้วก็เป็นปืนที่ใช้ได้นะยิงดีกว่าเมื่อก่อนยิงนิ่งมากนะครับเปิด scope ปุ๊บเนี่ยเรากดยิงค้างได้จนหมดแม็กเลยแต่ว่าต้องใส่ลอล่าไปด้วยนะ ข้อเสียก็คือตอนช่วงท้ายเกมมันยิงคนไม่ค่อยเข้านะครับจะเห็นว่า damage เนี่ยมันอยู่ที่นัดละ 10-20 เองคือเบามากปืนกระบอกอื่นๆทำได้ดีกว่านี้ในช่วง late game นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าปัจจุบันนี้ทำไมถึงไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ